ไม่ได้เล่นเกม ฟรีไฟ มาตั้งนานนะฮะ เกมเปลี่ยนไปเยอะเลยอัปเดตเลย ตอนนี้ ผม ลองมาเล่นนะฮะ อัปเดตเยอะมากเลย อัปเดตเยอะเกิน แต่ผมอยู่ตั้งแต่นั้นที่ผมเยอะจังเลย โอ้โห ยังไม่ได้เอาของอัปเดตโคตรเยอะแบบนี้ เจ็ดอะไรวะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนาทีแปดนาทีอะไรวะเจ็ดวัน นี่คือตามกลับมา ตัวใหม่เหรอ ลองลองลองใช้ วันนี้จะมารีวิวตัวใหม่จริงๆวันนี้จะมาไม่ใช่มารีวิวตัวใหม่หรอก แค่มาเล่นนะนะ มาเล่นแค่มาเอาของเฉยๆอืมอะไรวะแค่เอาของเฉยๆเดี๋ยวผมอาจจะไม่ทำคลิปก็ได้เพราะของมันเยอะผมอาจจะทำเป็นกิจกรรม โอเคครับโอเคครับ เข้าใจนะคะต้องเข้าใจ ของเขาเยอะ โอเคผมต้องไปเติมนี้ผมต้องไปเติมนี้ อ่า จำดียี่สิบห้าครั้งแล้วเหรอยี่สิบห้าครั้ง อืม ขอของก่อน อะไร ตู้เปลี่ยนไหมตู้ด้านหน้าตู้โรยตู้แบบสูงฟ้าไอ้อย่างเงี้ย โห เปลี่ยน เปลี่ยนก็เป็นสกินปืนเฉยเลย เอ้า มันสกินปืนเฉยเลย เมาหมดตู้ ไม่เป็นไรนะฮะมีเยอะมีเยอะเก็บเยอะ จัดไป เอาหมดแล้ว ผมไม่ยอมฮะ เอ้า ยังไม่ได้เลยอ่ะโอ้ จะปัญหายากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเยอะว่ะ จะจำจะเจอสุดๆบอกสุดๆบอกครับตอบสุดๆตอบสุดๆบอกครับตอบสุดๆตอบสุดๆบอก อ่ะ ปรับแต่งได้ปรับแต่งได้เหรอ ใช่ อืม งง งงเลยงงเลย งง damage ระยะ ผมไม่เข้าใจแผนไหน ปรับแต่งปรับแต่ง ทำไอ้ช่าง ช่างมัน ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยอัปเดตหน่อย เออ เราต้องปรับเอโอเค ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริง skin ปืนมันเยอะจังวะ อ๋ออันนี้ก็มีเนี่ย อืม ผมจะไม่ได้นะว่ามี skin ปืนอะไรบ้าง ไม่ได้เล่นเกมมาตั้งหลายล้านปีเยอะ ปืนใหม่หรอ ช่วยบอกหน่อยดิ อืม Hello ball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  งานโหลดอ่ะ อืม หมวกหมวก เอาอันนี้แล้วกัน ไม่โหลดเลย ใส่หมวกที่ใส่ได้อะ ดู ผมโคตรเยอะอะที่วางนั้น ไป ขอเล่นตัวนี้ตัวใหม่ มัน skill นี่เหรออ๋อมัน skill โอเคเป็น skill เอง อืม ใช้อะไรดีว่าถ้าเกิดใช้ ใช้มองข้อดีไหม เอาดีกว่าใช้อันนี้ฮีโร่ ฮีโร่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 ไป ไปอยู่ในเกม ไม่ใช่อยู่ในเกม เอ้า ระบบอะไรนี่ โอ้ตั้งค่าผม ผมขอปรับตั้งค่าก่อนนะครับ คือตอนนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วนะ ผมซื้อ อะไร ทันทัน เคยทันอยู่ ไป แป๊บนึงไอ้วัวผม อย่างนี้ อย่างเลย ผมไม่ถนัดอะ ผมนี้ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมยังทำทันได้เลยอะ ตามหน่อยตามหน่อยไปยังตาใหม่นะ ไป โอเคตอนนี้เนี่ยไกลตาหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผม เออผมเมื่อกี้ผมคิดว่ารู้บอกนะเมื่อกี้ ผมทำอะไรนะแบบเนี้ยเออ ทำมันขยายมันจะแบบ ในโรบอก เรื่อง บอกด้วยว่า ก็ดูคือแบบนี้ นะ ทำอะไรดีวะ เออ ใช้ไงอ่ะไม่ใช้ไง ที่บอกผมหน่อยนะ ว่าใช้ไง เออ หืม อะไร เออ ผมสู้กับเพื่อน เป็นไงตัวเน้นๆ เป็นไง ตัวเน้นๆมาข้ามาเพื่อนเดี๋ยวเราดึงเดี๋ยวเราดึง ดึงอะไรวะ ดึงสอยดึงสอย ดึงก็ดึงสอย ดึงก็ ไอ้ทำอะไรดีวะ มาดีกว่านี่แหละ ตัวนี้ดีที่สุดนะฮะ ซื้อของให้หมดไม่เหลือ ไม่เหลือก็ในเพื่อนไม่ได้เลยไม่ได้เลย อ๋อเข้าใจแล้วช่วยเพิ่มเลือดให้เพื่อนโอเคเข้าใจแล้ว ช่วยเพิ่มเลือดให้เพื่อน นี่เอง ใช่ปะ ไม่เข้าใจสัก ทีคนเข้าใจ ก็คนคนก็ ก็บอกนะ คนเข้าใจนะ เข้าใจนะ เออ พูดถึงเรื่องเดี๋ยวเราดึงเองเดี๋ยวเราดึงมา ดึงดึงดึง เฮ้ยผมโคตรชอบอ่ะ มีคน น่าจะมีคนบอกว่าเราชอบเธอเธอเธอชอบเราอะไรแบบนี้เหมือนกันนะผมคิดอะ มา เออเออ โคตรเร็วผมไม่ได้ตัดเลย แต่ไม่ต้องตัดเลยคลิปนี้ จบโคตรไวจบโคตรดีจบโคตรลานโคตรโคตรรีบเสียดิสดิสของเพื่อน อยู่ใกล้เพื่อนที่สุดเดี๋ยว แป๊บนึงไปหาเพื่อนก่อนโอเคเป้าหมาย เจอตายหมดตี้ยกเว้นกูเห็นไหมล่ะ โคตรเก่ง ไอ้เรามันเจอบอทวะงงว่ะ กูอยู่ได้ไงอ่ะ ก็ดูเอ้า เอ็ม วี พี เฉยเลย เอ็ ม วี พี ครับผม เอ็ม วี พี โคตรใจปะโคตรใจปะ M W E V R A M M W E V M V P E P M V P เขาปะ คน เอ็ม วี พี คนเป็น เอ็ม วี พี ขอเจอเพียงเท่านี้นะครับ เออ คือผมมีของมากมายที่ จี เอ็ม ให้เราอะไรวะ จี เอ็ม อะไรวะ พฤติกรรมผิด พฤติกรรมผิดพลาด แต่ได้ทาวผมเหมือนกันนะครับ กิจกรรมใหม่ด้วยนะวันนี้ ไม่เป็นไร ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะครับ